ถูกใจเห็นเธอแล้วต้องกดไลค์รู้เลยว่าเธอคนนี้ไม่เหมือนใครใครหวั่นไหวเพราะเธอจนได้ถูกใจ You make me feel alright ก็แล้วแต่เธอจะคิดยังไงยังไง วันนี้แค่มีเธอในหัวใจ
สวัสดีครับ DewKungGamecasting นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน คนที่ยังลง Subway ในคอมไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาลงให้ดูนะครับ นี่ครับ เว็บนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ให้นะครับ นะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ อันนี้ของ Windows 7 นะครับ แต่โหลดได้ทุก Windows แหละ ถ้า Windows 7 นะครับ ให้กด Save นะครับ เนี่ยเอาโหลดจึ๊บเด้งมาครับ Save As แล้ว Save ที่ไดไหนก็ได้นะครับ ก็โหลดไปแล้ว คนโหลดก็รอไปนะครับ ก็พอโหลดมาปุ๊บ นะครับ เราก็จะได้ นะครับ ลืมเราก็จะได้ โฟลเดอร์นะครับ ไม่ใช่โฟลเดอร์ดิ เป็นตัวครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ย ให้กดเข้าไปครับ ปุ๊บ มันเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีตัวนี้ครับ ให้กด double click เข้าไปครับ รอมันเสร็จครับ เนี่ยครับ พอมันเสร็จครับ เนี่ยมันให้ติดตั้งครับ ก็กดไปครับ เนี่ย สตาร์ทนี่คือติดตั้งนะครับ แล้วมันจะได้มาอยู่หน้าจอ ครับ คนดูก็ดูไปแล้ว เดี๋ยวจะมีลิงก์โหลดให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูเลยครับ ว่าเล่นยังไง เกมก็เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ครับก็จะพอกดเข้าไปครับ ก็จะเห็น Windows นะครับ เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแค่นี้ครับ ถ้ากดปิดปุ๊บ แล้วก็ปรับขนาดหน้าจอครับ ถ้านี้คือจะเต็มจอครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับ กด